สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ เข้าสู่ช่วงปลายเดือนแล้วนะครับ ดูสิว่าชาววันอังคารกับชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันซิว่าชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์นี้ตั้งจิตพร้อมกันนะครับ สัปดาห์นี้ชาววันอังคารมีเรื่องคิดหลายเรื่องมากไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน อยากทำอะไรหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็น business หรือเรื่องงาน ไม่รู้จะเริ่มจากทำอะไรดี อยากจะทำอันนี้ก็อยากจะทำอย่างอื่นต่อด้วยเช่นกัน ใจคิดเรื่องการเงิน เพราะว่าเราอยากจะ make money แหละ อย่างว่าเนาะมันก็ต้องคิดหลาย ๆ อย่าง แต่คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายอย่างมากในช่วงนี้ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินนะครับ แล้วคุณมีเรื่องลังเลใจต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยนะเหมือนมีเรื่องคิดลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะซ้ายหรือจะขวาดี หรืออาจจะดีลกับใครบางคนก็ได้ หรืออาจจะรู้จักกับคุยกับใครบางคนว่าเอ๊ะว่าเราจะควรจะไปต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ยมีเรื่องคิดคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับ แล้วเราอ่ะเป็นคนที่คาดหวังสูงไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่คุณได้มานะ อาจจะไม่ได้ตามคาดหรือตามแพลนที่คุณได้วางไว้สัปดาห์นี้นี่นะ แต่มันจะได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ตามเป้าอ่ะไม่ต้องไปคาดหวังสูง ใช้คำนี้เลยนะแล้วไพ่พระสังฆราชขึ้น หมายถึงว่าสิ่งสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง และรวมทั้งเหมือนปลงในเรื่องบางเรื่อง ใช้คำนี้ นะ ทีนี้ชาววัน พุธกลางวันนะครับ สัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตไปพร้อมกันนะชาวพุธกลางวัน ชาวพุธกลางวันช่วงนี้ การเงินไม่ค่อย work เนาะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย ช่วงนี้มีเหตุให้จ่ายออกตลอดทรัพย์จางมาก คิดไม่ตก ให้ระวังสำหรับบางท่านนะ เรื่องระบบน้ำในร่างกาย กระเพาะอาหาร ระบบน้ำย่อยหรืออะไรกรดไหลย้อนก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับบางท่านนะสัปดาห์นี้ต้องระวังอาการอาจจะกำเริบ เหมือนแบกภาระรับผิดชอบอะไรหลายอย่างหลายๆสิ่งด้วย มีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่รวมทั้งการเดินทางไปต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้นะ ผมว่าได้ไปแน่ๆภาวะไพ่ต่างชาติดีลงานต่างชาติต่างประเทศหรือต้องเดินทาง และคุณจะมีข่าวดี นะข่าวดีชาววันพุธกลางวันยังไม่จบมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้รับเงินก้อนหรือโชคลาภเงินทองหรือได้เงินจากทางผู้ใหญ่ทำอะไรก็จะได้เงินอย่างแน่นอนสัปดาห์